พี่น้องคะมื้อนี้แม่โจ้พามาเบิ่งปลาหางนกยูงพี่น้องนี่งามงามมาบ้านแม่น้องคิมเนาะค่ะเอาอั่นกระเป๋ามาใส่ซิปเปลี่ยนซิปนำเพิ่นป๊าดงามแท้จักสิเห็นโตเพิ่นบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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 ที่นี่แดดมันก็สะท้อนแสงเลยจ้ะนี่ก็เลยนี่นี่น้องปลากำลังแหวกว่ายอยู่นี่โอ้ยเห็นสองตัวสามตัว <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้อง <laughs>
ไล่มันออกมันดูออกออก
แม่บ่ได้ไล่เด้แม่มาเอง
แม่เอาอันเนี้ยมันจะกินมันอยากกินหัวอาหารหัว
เอาติ
นี่นี่หัวอาหารเอาหยอดลงมามันบุ่มออกมาเลย
ใส่ ให้หัวอาหารเพิ่นพี่น้องจ้ะเพิ่นนี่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 โอ้กำลังมากินอาหารพี่น้องเลยต้องให้หัวอาหารเพิ่นเด้จั่งซั้นบ่เห็นเพิ่นแล้วนี่ค่ะกำลังกินหัวอาหารพี่น้องน้ำกับติ่งน้ำตึ๊ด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 พู้นโอ้สะออนปลาหางนกยูงพี่น้องอันอันหางสวยๆก็มีเด้ค่ะอันตัวน้อยตัวนิดตัวใหญ่แล้วแต่เป็นอันน้องกำลังแย่งหัวอาหารกันหัวอาหารกันอีกสักนิดหน่อยกำลังแล่นออกมาแม่เลี้ยงปลาหางนกยูงก็ดีเดะเนาะค่ะไว้ถ้าเพิ่นกินลูกน้ำเนาะจะได้บ่มียุงดูปลามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูปลา <laughs> แม่ปลาสวยงาม <laughs>
แดงออกมาเลย
แม่นแล่นออกมาหลายหลายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแหน่แหมจะไปลี้ตั่วเนาะ <laughs> พู้นละแย่งแย่งอาหารกันแม่นคือเจ้าว่านี่ค่ะเพิ่นกำลังแย่งอาหารกันเพิ่นกำลังแย่งหัวอาหารกันพี่น้องปื๊ดสะออน โอ้ยพุ่นน่ะ ตัวเนี้ยหางามงามแม่ตัวเนี้ยหางามมากเลย สะออนเพิ่น หลายอยู่เด้อจ้าพี่น้องเบิ่งดีๆ
บ่ขายงามขาย
อืมตัวนี้สวยจังตัวนี้สวยมากเลย โอ้ตัวนี้หางสวย ตัวนี้หางสวยมากว้าว พามาเบิ่งปลาพี่น้องจ้ะเปลี่ยนบรรยากาศ โอ้งาม บรรยากาศ ว้าวตัวนี้งามตัวนี้สวย